ส่งงานนะครับผมวันนี้ Isuzu DECA สามสองศูนย์ นะครับ ก็ ติดตั้งข้ออ่อนสปริงนะครับสามนิ้วนะครับ ก็คอเดิมเป็นสามนิ้วนะครับ นี่นะครับชุดข้ออ่อนสปริงนะครับ พร้อมทำหูประคองท่อให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตั้งคอท่อให้ใหม่นะครับ อันเก่ามันติดกับแหนบนะครับ นี่ก็ตั้งให้ใหม่ให้หันออกไป ให้พ้นแหนบนะครับ ไม่ติดไม่เขกแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งให้ใหม่นะครับ เอ่อยัดแป๊บหม้อพักเดิมนะครับ นี่ครับ พร้อมกับเดินแป๊บฝั่งซ้ายนะครับ เป็นเลสสี่นิ้วนะครับ ข้ามฝั่งซ้ายออกไปขวานะครับ เดี๋ยวมาดูนะ นี่ครับ นี่ก็เป็นชุดแป้นถอดได้นะครับ หลบขึ้นมาฝั่งขวานะครับ พร้อมปลายแฝดสาม สี่นิ้วตรงนะครับ ชุดแป้นถอดแยกได้หมดนะครับ สามารถถอด service ซ่อมได้หมด ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ